กราบสวัสดีจ้าพ่อพี่น้องวันนี้กับพ่อกันคือเก่าค่ะกับช่องรินสาวอุบลจ้าพี่น้องวันนี้เจรินพามาเที่ยวตลาดนะคะ เที่ยวตลาดแสมดำค่ะ <laughs> ขายหมูหมูย่างพี่น้อง ยายขายหมูย่างส้มตำยายก็มีค่ะ ตลาดแสมดำค่ะพี่น้อง ผ่านทางคุณจะเป็นวัดนะคะเป็นวัดแสมดำกับพี่น้อง มาตลาด มาตลาดอันนี้ก็เป็นปลาจ้ะพี่น้อง ปลานิลเหยียบเกลือ ปลานิลเอือบเกลือจ้ะพี่น้อง นี่ก็ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกย่างอ่ะพี่น้อง ย่างตลาด ของกินร้ายครับพี่น้อง อาหารทะเลอาหารทะเล อันนี้ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นอันนี้ก็ไก่อ่ะพี่น้อง ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่ง อันนี้ มันทอด ผักทอดครับพี่น้องอาหารพม่าจ้ะพี่น้อง อาหารพม่า ของใส่ของซอยหลายจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ร้านรองเท้า ร้านรองเท้าร้านโทรศัพท์ อันนี้ร้านนั้น ของชำพี่น้องของชำ อันนี้เป็นขนมจีนนะพี่น้องก็ ขนมจีนเป็นชุดนะพี่น้องนี่เด้อ แซ่บอยู่ มีปลาทู
สองศูนย์สี่ครับ
ปลาทูค่ะอันนี้ผักค่ะ ผักบ้านเรา ผักบ้านเราค่ะ วัดวัดแสมดำพี่น้องเห็นบ่ วัดแสมดำ วันนี้จะนี่สิมาเอา อันนี้พี่น้อง
ห้าบาทจ้ะ
กำเท่าไหร่คะ
ห้าบาทจ้ะ
สะเดาพี่น้อง เอาสะเดา สิบห้าบาท ลาบปลาดุกมีไหมคะเอาลาบปลาดุกด้วย
ถามได้นะครับรับลูกอะไรจ๊ะ
กับสะเดานะคะ
สิบบาทจ้ารับลูกไหมจ๊ะ
ชิ้นย่าง ลูกชิ้นย่างครับน้อง ย่าง ทอด กับข้าวเยอะแยะเลยครับพี่น้องวันนี้โอ้ร้านนี้ว่ามามื้อนี้ ข้าวร้านนี้ไม่มา อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก็มีด้วยพี่น้องอันนี้เป็นกุ้ยช่ายมื้อนี้บ่กินกุ้ยช่ายมื้ออื่นยังจะกิน กุ้ยช่ายมากินกับยายประจำนี่มาซื้อกับยายประจำเลยเนี่ย กุ้ยช่ายทอดกุ้ยช่ายค่ะ ยายเห็ดแซ่บจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บ เป็นน้ำพริกกะปินะพี่น้องเนอะอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิ เป็นน้ำพริกกะปิค่ะผักลวกค่ะพี่น้อง มือตลาดบ่ค่อยคนบ่ค่อยหลายของบ่ค่อยค่อยมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นปลาทอดพี่น้องปลาทอด ของไม่ค่อยมาเยอะวันนี้ของน้อย ครับมาซื้อสังขยาพี่น้อง สังขยาส่วนคำบ่ค่อยกิน <laughs> ลดลดหุ่น ซื้อ ลดไปกินไปจ้า ข้าวหลามพี่น้องข้าวหลาม ฮะ อันนี้ขนมไทยพี่น้อง ขนมไทยไทย ขนมไทยเฮ้า โอ้อันนี้ก็เป็นไก่พี่น้องอันนี้แผนกไก่ อันนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับอันนี้ขนมจีบจ้า ขนมจีบโอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กิรินรินสาววนเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะพอแม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้รินสาวอุบลด้วยนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า